อิสรภาพสวยงามเสมอ แต่เมื่ออยู่ในมโนคติ แต่การที่จะได้มานั้น คุณก็ต้องพร้อมที่จะจ่ายราคาของมันหรือเปล่า เราไม่สามารถไปกำหนดวิธีคิด วิธีการของใครต่อใคร ตาชั่งในใจของคนแต่ละคนถ่วงดุลไม่เท่ากัน สถานะทางสังคมการเงิน สภาพแวดล้อม พร้อมที่จะทำให้เราเอนเอียงได้ทุกสถานการณ์ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเนื้อเรื่องบทสรุปสุดท้ายของเส้นทางอิสรภาพ Federica แอชฟอร์ด อิสรภาพมีราคาที่ต้องจ่าย และมูลค่านั้นมันเจ็บปวด บทวิเคราะห์ บทสรุปสุดท้าย เส้นทางอิสรภาพและ Federica แอชฟอร์ด
Four. Heartbreak.
You have gone to the one place I cannot follow.
ในบทสรุปสุดท้ายของสงครามเกลือแห่งนอร์เซเลีย ในเส้นทางของ Federica เส้นทางของ Federica คือการเลือกที่จะช่วยชนเผ่าเร่ร่อนโรเซเลนออกจากการเป็นทาสของไฮซันเต้ ทำให้เบเนดิกไม่พอใจที่จะไปช่วยคนอื่นก่อนที่จะช่วยตัวเอง เบเนดิกจึงเลือกที่จะออกจากกลุ่ม Federica และเซเลนอร์ ได้พาพวกโรเซเลนหนีออกจากนอร์เซเลีย โดยมีเป้าหมายคือทางใต้ของนอร์เซเลีย นั่นก็คือเซนทาเลีย ดินแดนที่มีทะเล และจะไม่ขาดแคลนเกลือตามบันทึกของแม่เธอ แต่ระหว่างการอพยพ โรเซเลนออกจากนอร์เซเลีย เกิดการต่อสู้กับพวกไฮซันเต้ เซเลนอร์ ปกป้องเหล่าผู้คนจนเสียชีวิตในการต่อสู้ Federica พาผู้คนของโรเซเลนไปยังดินแดนใหม่ โดยมีโรแลนด์เป็นผู้ช่วย อนาคตข้างหน้า เธอจะเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง ทางด้านนอร์เซเลีย เกรนวูฟที่ไร้กษัตริย์ และวูฟฟอร์ดที่ไร้เซเลนอร์ รวมไปถึงไฮซันเต้ที่เสียหายอย่างหนัก กุสตาดอฟแห่งแอชฟอร์ด เลือกใช้อำนาจเข้าครอบครองนอร์เซเลีย และทำสงครามกันเองกับลอร์ดสวาร็อกลุงของเขา นอร์เซเลียเข้าสู่ยุคมืดที่เรียกว่ายุคแห่งเกลือสีเลือด เบเนดิกต์เข้าร่วมกับกุสตาดอฟโดยการทำสัญญาว่า เมื่อกุสตาดอฟเป็นกษัตริย์แห่งนอร์เซเลีย House of Woodford จะเป็นเมืองในการปกครองของเบเนดิกต์ Federica แอดฟอร์ด Federica แอดฟอร์ด บุตรีของดยุคคนก่อนกับนางสนมชาวโรเซเลน เธอเป็นน้องสาวต่างมารดาของกุสตาดอฟ แม้ในฐานะเธอจะเป็นเลดี้แห่งแอดฟอร์ด แต่ด้วยความที่เป็นลูกที่เกิดจากนางสนม แถมเป็นชนเผ่าเร่ร่อน ทำให้เธอถูกกดขี่ในกลุ่มพี่น้องด้วยกันเอง กุสตาดอฟใช้เธอเพื่อเป็นเครื่องมือในการสานสัมพันธ์กับวูฟฟอร์ด ด้วยการกำหนดให้การแต่งงานกับเซเลนอร์ เมื่อ Federica ค้นพบว่าแท้จริงแล้ว แม่ของเธอเป็นผู้ปลดปล่อยชาวโรเซเลน และยังมีอีกบันทึกความลับของเกลือและดินแดนของโรเซเลน ทำให้ปมในใจของเธอถูกกระตุ้นอีกครั้ง เธอต้องการปลดปล่อยชาวโรเซเลนให้เป็นไท และใช้ชีวิตในดินแดนที่ตนเองต้องการ ปฏิสัมพันธ์ระหว่าง Federica กับเซเลนอร์ จากการเป็นเครื่องมือทางการทูต เธอแข็งแกร่งขึ้นจากการตอบรับของเซเลนอร์ และเธอก็หลงรักเขาทั้งในฐานะผู้นำกองทัพและคนรัก แต่ปมในใจที่เธอต้องการ มันกลับต้องแลกกับชีวิตของผู้ชายที่เธอรัก บทวิเคราะห์เส้นทางแห่งอิสรภาพ Federica แอดฟอร์ด อิสรภาพที่มีราคาที่ต้องจ่าย และมูลค่าของมันนั้นเจ็บปวด Federica คือตัวแทนของอิสรภาพ ซึ่งเป็นอีกมุมหนึ่งในจิตใจที่มนุษย์ต้องการ แต่ความหมายของอิสรภาพคืออะไร การดำเนินชีวิตไปในแบบที่เราต้องการ การปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่ใส่ใจ และเอาที่ตัวเองสบายใจเป็นที่ตั้ง หรือแม้แต่การเลือกที่จะไม่ทำ ไม่เชื่อ เชื่อหรือไม่เชื่อในมุมมองของเราเพียงฝ่ายเดียว โดยที่ไม่มีเครื่องมือหรือวิธีคิดมากลั่นกรองแบบนั้นหรอ เราไม่อาจปฏิเสธได้ว่าในชีวิตของเรามีอิสรภาพ ถึงแม้โลกในเวลานั้นจะเป็นโลกไร้พรมแดนและเสรีภาพแล้วก็ตาม แต่เราก็ยังติดอยู่กับอิสรภาพที่ถูกจำกัดในด้านความเท่าเทียมของสังคม ฐานะการเงิน อำนาจของตนเอง ในบริบทสังคมที่เราอยู่ เพราะความเสมอภาคไม่เคยมีจริง อิสรภาพก็ไม่มีวันเป็นจริงเช่นกัน และเมื่อเราโหยหาและเรียกร้องอิสรภาพ สิ่งที่เกมสะท้อนให้เราเห็นว่า สิ่งที่เราสูญเสียไปคือผลประโยชน์ จากการไปของเบเนดิกต์ เท่ากับว่าเส้นทางชีวิตที่เลือกมาเองนั้น มันเปลี่ยนไม่ได้แล้ว การต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งอิสรภาพ ทำให้เราต้องเสียสิทธิและผลประโยชน์ที่เราอาจได้รับ เช่น เราอาจบอกว่าโรงเรียน ที่ทำงาน บ้าน สังคม จำกัดอิสรภาพเรา เราก็เลือกที่จะออกมาสร้างชีวิตตนเองใหม่โดยที่ไม่มีข้อผูกมัด หรือกฎเกณฑ์การใช้ชีวิต วินาทีแรกที่เลือก คุณจะเสียผลประโยชน์ที่พึงมี ในสิ่งที่คุณเลือกที่จะเดินออกมา และไม่มีใครการันตีว่าชีวิตอิสรภาพที่คุณเลือกเองนั้น จะก่อเกิดความสุขหรือสิ่งที่คุณอยากได้มากแค่ไหน นักต่อสู้ทางความคิด ต่อสู้ทางสิทธิ ทางการเมืองหลายคนในประวัติศาสตร์ มีการสูญเสียและมีชีวิตที่เจ็บปวด อย่างที่เราเห็นหลายๆคน ชีวิตที่มีอิสระอย่างที่ Federica ต้องการ เป็นเพียงการแก้ปมในใจของตนเอง หรือการมองหาสิ่งที่ดีกว่า ไม่มีคำตอบในคำถามนี้ เพราะไม่มีสูตรชีวิตสูตรไหน บอกกับเราว่าทำอย่างไรแล้วจะได้ดี ทำอย่างไรแล้วจะมีความสุข อิสรภาพสวยงามเสมอ แต่เมื่ออยู่ในมโนคติ แต่การที่จะได้มานั้น คุณก็ต้องพร้อมที่จะจ่ายราคาของมันหรือเปล่า เราไม่สามารถไปกำหนดวิธีคิด วิธีการของใครต่อใคร ตาชั่งในใจของคนแต่ละคนถ่วงดุลไม่เท่ากัน สถานะทางสังคมการเงิน สภาพแวดล้อม พร้อมที่จะทำให้เราเอนเอียงได้ทุกสถานการณ์ เพียงแต่ว่าน้ำหนักของหัวใจเรานั้นจะเทไปทางไหน และมีความสุขกับมันมากพอหรือเปล่า เพราะชีวิตนั้นเราเลือกเอง ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Alas, compassion is easily trampled. It can only exist so long as it has an army at its back.
A tactical R P G that will challenge your convictions.